สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดใจหนุ่มโดนตำรวจจับพกการบูรแฉเจ้าหน้าที่ต่อยเพราะโวยวายไร้คำขอโทษเจอขู่ซ้ำ จากกรณีที่มีหญิงสาวโพสต์ขอความเป็นธรรมหลังน้องชายวัย 27 ปีถูกตำรวจตั้งด่านตรวจบริเวณสถานีรถไฟฟ้าแบริ่งย่านสุขุมวิท 109 จังหวัดสมุทรปราการค้นรถแล้วอ้างว่ามียาเสพติดก่อนจะคุมตัวล็อกกุญแจมือไว้นานกว่า 3 ชั่วโมง กระทั่งมาพบภายหลังว่าเป็นการบูรอีกทั้งเมื่อไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรสำโรงเหนือจังหวัดสมุทรปราการที่เป็นเจ้าของด่านตรวจก็ถูกตำรวจขู่แจ้งความกลับตามที่เคยเสนอข่าวไปแล้วนั้นสำหรับความคืบหน้าเมื่อวันที่ 11 มกราคม 65 นายซันอายุ 27 ปีพร้อมนางสาวเมและนางดาพี่สาวและแม่ของผู้เสียหายเปิดใจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากออกรายการโหนกระแสของช่อง 3 นายซันเปิดเผยว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วง 22 นาฬิกาวันที่ 7 มกราคมที่ผ่านมาระหว่างตนขับรถจากบ้านแฟนกลับบ้านของตนเองและจอดรถติดไฟแดงก่อนถึงด่านตรวจของตำรวจเพื่อรับโทรศัพท์ก่อนเจ้าหน้าที่อาสาสมัครตำรวจขี่จักรยานยนต์ตามมาเคาะกระจกเพื่อขอตรวจค้นโดยไม่แสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่แต่ตนก็ปล่อยให้ตรวจก่อนจะพบซองการบูรดังกล่าวที่ลิ้นชักข้างคนขับแล้วอ้างว่าเป็นยาเคจึงโทรหาแม่บอกว่าตำรวจยัดยายอมรับว่าไม่ทราบมาก่อนว่าเป็นการบูรที่อยู่บนรถตั้งแต่แรกนายสันเล่าอีกว่าจากนั้นอาสาก็จะพาตนไปด่านแล้วก็ถูกตำรวจต่อยหน้า2 ครั้งอาสาทุบไหล่หลายครั้งพยายามให้ตนยอมรับว่าไปเอายาเสพติดมาจากไหนตนก็บอกไม่ได้เพราะไม่ทราบจริงๆก่อนจะล็อกกุญแจมือแล้วพาไปสถานีตำรวจภูธรสำโรงเหนือตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดถึง2 ครั้งซึ่งผลก็ไม่พบสารเสพติดจนแม่ตนมาถึงโรงพักก็สอบถามเจ้าหน้าที่ว่าไปพบอย่างไรเรื่องราวเป็นอย่างไรแล้วมีคนแต่งกายเหมือนอาสาอ้างว่าตรวจไม่เจอหรอกเพราะตนดมเคมาแต่กว่าจะทราบว่าเป็นการบูรนั้นก็เมื่อตอนที่แฟนตนเอะใจขึ้นมาจึงบอกให้แม่ไปขอดูของกลางจนมารู้ทีหลังเจ้าหน้าที่บอกว่าผมโวยวายจึงต้องชกต่อยแต่พออ้างว่าของที่เจอนั้นเป็นยาผมก็ใจเย็นไม่ได้ยืนยันว่าไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแน่นอนและตอนนั้นก็ไม่ทราบว่ามันเป็นอะไรยืนยันไม่ได้ขัดขืนหรือสู้อะไรเพราะเข้ามากัน 7-8 คนแถมผมถูกล็อกกุญแจมือทำได้ก็เพียงโวยวายใส่เขาเท่านั้นซึ่งเรื่องนี้ไม่เป็นธรรมกับผมเพราะเจ้าหน้าที่ไม่ตรวจสอบให้ละเอียดหลังเกิดเรื่องก็ไม่มีคำขอโทษอะไรให้เลยประชาชนก็เอือมระอากับโรงพักนี้ไม่รู้จะพูดอะไรเลยนายสันกล่าวขณะที่นางดาแม่ผู้เสียหายเปิดเผยว่ากระบวนที่ตนซื้อมานั้นขายใส่ซองพลาสติกใสมาแบบนี้ตั้งแต่แรกโดยตนไปซื้อจากร้านค้าแถวปากน้ำเพื่อเอามาใช้ดับกลิ่นในรถบางทีก็หยิบใส่มือมาดมเพื่อแก้อาการเวียนหัว นางสาวเมย์กล่าวว่าในการตรวจสอบเจ้าหน้าที่ต้องมาดมสัมผัส แต่อาสาสมัครมาตรวจโดยใช้ความรู้สึกตัดสิน พอเจอซองก็ปักใจเชื่อว่าเป็นยาเสพติด จับน้องตนล็อกกุญแจมือไปตรวจหาสารเสพติด โดยที่ผลยังไม่ออก ก็พาขึ้นรถกระบะเพื่อจะคุมตัวไปที่โรงพัก เหมือนปรักปรำไปแล้วว่ามียาเสพติด พอไปแจ้งความเจ้าหน้าที่ก็ให้ขอโทษตำรวจที่หาว่าตำรวจยัดยา หลังเกิดเรื่องไม่ได้แจ้งความที่อื่นอีกเลย เพราะเหตุที่เกิดอยู่ในพื้นที่สถานีตำรวจภูธรสำโรงเหนือ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ